สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Mahajak Live ใช้ให้เป็นนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว Ui ยี่สิบสี่ อาร์ หัวข้อที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ จะเป็นหัวข้อของเรื่องการ transfer file นะครับ ไฟล์เสียงที่เป็นไฟล์เสียง multi track นะครับ หลายๆ track ลง ยู เอส บี Drive นะครับ เพื่อไป playback ลงตัว Channel Input ของ Ui ยี่สิบสี่ อาร์ อาจจะเอามาใช้ในการฝึก mix หรือเป็นการทำ remix ใหม่ เพื่อที่จะทำ mastering ใหม่ก็ได้นะครับ นิดนึงนะครับ ยู เอส บี Drive ที่ใช้งานนะครับ แนะนำว่าจะต้องเป็น format แฟต สามสิบสอง เท่านั้นนะครับ และมีความจุไม่เกิน สามสิบสอง จิกะไบต์ การที่จะเอาไฟล์ Multitrack พวกนี้จะเป็นนามสกุล Wave ก็ตามเนี่ย มาลง ยู เอส บี Drive เนี่ย เราจะต้องทำการ convert นามสกุลไฟล์ของมันก่อนนะครับ ให้มันรู้จักกับตัว Ui ยี่สิบสี่ อาร์ โดยอาศัยโปรแกรมที่ชื่อว่า The Section Maker App The Section Maker App นะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ที่เว็บไซต์ของ soundcraft dot com นะครับ มาที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์ soundcraft dot com นะครับ ไปที่ Product ครับ ไปเลือกมิกเซอร์ของรุ่นที่เราจะใช้งานคือ Ui ยี่สิบสี่ อาร์ ไปที่ดาวน์โหลดครับ scroll down เลื่อนลงมาจะเจอซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Ui Section Maker App นะครับ สามารถที่จะใช้กับระบบปฏิบัติการที่เป็น Windows ก็ได้ หรือจะใช้กับ Mac โอ เอส ก็ได้ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จ ดับเบิลคลิกขึ้นมาก็จะเจอไฟล์สำหรับ install นะครับ ดับเบิลคลิกเพื่อ install ครับ ก็จะเด้งหน้า Soundcraft Ui Record Section Maker ขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ผมมีไฟล์ Audio ที่เป็น Multitrack อยู่แล้วในโน้ตบุ๊กของผมนะครับ เปิดมันขึ้นมาครับ จะเห็นว่าที่ผมได้รวบรวมไฟล์ Multitrack ไว้ในโฟลเดอร์นี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด ไฟล์เสียง จะมี trick นิดหนึ่งนะครับ ในการจัดเรียง Channel ของไฟล์เสียงให้ตรงกับ Channel Input ของ Mixer การเนี่ย เพียงเราแค่เพิ่มตัวเลขเข้าไปเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หรือ ศูนย์ สี่ หน้าไฟล์เสียงที่เราต้องการนะครับ เพียงแค่นี้มันก็จะไปจัดเรียงหน้า Mixer ให้เองอัตโนมัติแล้วครับ เราก็ทำการคลิกทุกไฟล์เสียงลากไปวางในแอปพลิเคชัน Section Maker ก็จะได้แบบนี้นะครับผม ที่มุมซ้ายบนจะมีโลโก้ Export อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้กด Export ครับ ก็จะถามถึง location ที่เราจะไปวางไว้ที่ไหน ผมก็จะไปวางไว้ใน ยู เอส บี Drive ซึ่งเป็น Drive D นะครับ ผมก็อาจจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาชื่อว่า เอ็ม ที เค และในโฟลเดอร์เนี่ย ผมก็อาจจะมีชื่อไฟล์เสียงที่เป็น Section Practice ก็ได้ครับ แล้วก็กด Save ระหว่างนี้การถ่ายโอนไฟล์จากตัว Section Maker ลง ยู เอส บี เนี่ย เขาก็จะ convert ไฟล์ไปด้วยในตัวนะครับ เพื่อที่จะให้คุยกันรู้เรื่องกับตัว Ui ยี่สิบสี่ อาร์ ทีนี้เราก็เสร็จสิ้นการถ่ายโอนข้อมูลไฟล์จากตัวโปรแกรม Section Maker App ลงตัว ยู เอส บี Drive สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเคครับผม เมื่อเราได้ไฟล์เสียงลง ยู เอส บี Drive เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเสียบที่ช่อง ยู เอส บี นะครับ แต่เราต้องเสียบที่ช่อง Record เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ช่อง Playback นะครับ เมื่อทำการเสียบ ยู เอส บี Drive ลงไปที่ตัว ยู ไอ ยี่สิบสี่ อาร์ นะครับ หน้าโปรแกรม จี ยู ไอ จะโชว์คำว่า ยู เอส บี Insert นั่นหมายความว่า ยู เอส บี Drive ของเราเนี่ยได้ Insert ลงไปใน ยู ไอ ยี่สิบสี่ อาร์ เรียบร้อยแล้ว ให้เราไปที่ปุ่มฟันเฟืองนะครับ หรือปุ่ม Setting แล้วก็ไปที่ Patching ครับผม ทีนี้ไฟล์เสียงที่เราเล่นเนี่ยมันมาจากช่องทาง ยู เอส บี เราก็ไปคลิกที่ ยู เอส บี เอ ครับ ตอนนี้ ยู เอส บี เอ เรา patch เรียบร้อยแล้วว่า Channel หนึ่ง ตรงกับ หนึ่ง Channel สอง ตรงกับ สอง ถัดไปนะครับ ให้ไปคลิกที่ปุ่ม Sound Check และไปที่สัญลักษณ์ Playback ตอนนี้เราจะยังไม่เห็นไฟล์ Multitrack เพราะว่ามันถูกเลือกเป็น Two Track ยู เอส บี อยู่ ดังนั้นเนี่ยเราต้องไปเลือกที่เมนูที่เขียนว่า Multitrack ก่อนนะครับ พอเรากดเลือกก็จะเห็น Section ที่เราได้ทำไว้ อย่าลืมนะครับ เวลาที่ Playback Multitrack เนี่ยเราต้องกด Activate Sound Check ด้วย เพื่อให้เสียงออกไปยัง Main แอล อาร์ ทีนี้เราจะเห็นไฟล์ทั้งหมดที่เซฟลง ยู เอส บี Drive อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าเมื่อเราตั้งตัวเลขไว้หน้าไฟล์เสียงเนี่ยมันก็จะมา patch สัญญาณให้ตรงกับสล็อตของ Channel หนึ่ง สอง สาม บนมิกเซอร์ไล่เรียงกันไปตามลำดับ จากนั้นให้เราลองไปกดที่ปุ่ม Playback ตรงนี้นะครับ แล้วไปที่หน้า Mixer Gain จะเห็นว่าสัญญาณเสียงก็จะเข้ามาที่ Channel Mixer แต่ละช่องแล้วตอนนี้ให้เราเริ่มขึ้น fade แต่ละช่อง เสียงก็จะส่งออกไปยัง Main แอล อาร์ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถนำไฟล์เสียง Multitrack มา Playback ลง Channel ยู ไอ ยี่สิบสี่ อาร์ สำหรับลอง Mix หรือว่า Record กลับไปเป็นไฟล์รวมแบบ Two Track ได้ต่อไปนะครับ
มีแต่ความรุ่งโรจน์
เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ วิธีการนำเอาไฟล์เสียงที่เป็นแบบ Multitrack เซฟลงบน ยู เอส บี Drive เพื่อที่จะไป Playback เล่นลงบน ยู ไอ ยี่สิบสี่ อาร์ ลองเอาไปทำกันนะครับ เอาไว้ฝึกซ้อมมือซ้อม mix ก่อนที่จะขึ้นเวทีจริงนะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็คงจะประมาณนี้สำหรับมหาจักรไลฟ์ใน อี พี หน้าเราจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมานำเสนอกับท่านผู้ฟังเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ วันนี้ต้องจากลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ